วันนี้ก็ ปลาชุมเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวจะอธิบายชื่อปลา อันนี้ทั้งถาดที่ไม่ใช่โม้นะ มันสองสองจาน จานใหญ่ๆชานละสามสิบสองจานเขาสี่สิบบาทก็คนแก่เนาะเคยซื้อกับเขาได้ประจำ <coughs> อันนี้เนี่ย นี่ยี่สิบบาท อันนี้แถวบ้านเขาเรียก ปลาขี้ก้างหรือหนามหลังเนี่ย ไอ้ยี่ห้อเนี้ย นี่ปลาหัวอ่อนที่เขาไปต้มตากต้มอะไร ทำอาหารปลาอาหารแมวแล้ว หัวอ่อน อันนี้ปลาพวด ปลาพวดตัวตีน นี่ปลาอีโคกอีโคกอีโกย พี่น้องก็ทำ โรยงาแล้วก็เอามาให้ กินเนี่ย เขาทอดมาให้ ให้เจมาทอด กรอบๆหวานนิดๆเค็มหน่อยๆ อุ้ยปลาชุมจริงกินเจ อันนี้ปลาปลาแป้น แป้นเงินต้มหวานอร่อยเนี่ย มีหนามที่หลังมีหนามมีอะไรเนี่ย โอ้แต่กินอร่อยแต่ต้องเอาช้อนขูดๆ
Wow.
ปลาแป้น มีแป้นเงินแป้นทองแต่เขานิยมกินแป้นทองแต่นี่ได้แป้นเงินมาก็ เอาเนี่ยแป้นเงิน สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นเนาะ เอาอ่อน ที่เขาได้ทีคืนสิบยี่สิบตัน ปลานี่ปลาอะไร มีหลายตัวปลาปี้ ปลากระปี้ เนี่ย มันชุมคนแก่ขาประจำอ่ะเขา เขาขายต่างให้อ่ะ โอ้ต้มนี่พี่น้องที่ไม่เคยกินนะ ยิงสายเหนือสายอีสานนะ ต้มหวานต้มเค็มอ่ะ แต่นี่เดี๋ยวจะต้มกับหน่อไม้เปรี้ยวมียังไม่รู้จะเอายี่ห้อไหนต้ม <coughs> โอ้ยคันคอขอโทษ จานนี้ก็มีหลายอย่าง อันนี้มีปลาปานนี่ก็เรียกปลามันมีปานเขาเรียกปลาปาน อันนี้เนื้อนิ่มไม่มีไม่มีเหม็นสาบเหม็นคาว มันปนๆกันมาเขาออกไปหา นี่ปลากระบอกเนาะ ปลากุเลา มันชุมมาก็ได้ทุกชนิดปลาเนี่ย อันนี้เขาเรียกปลาหยาบๆทะเลทะละปนๆกันมาเขาก็จะ เอามาขายถูก นี่ในบ่อน้องมาในมันซื้อบ้านอยู่ในเมืองแล้วมัน มาเล่นน้ำในบ่อก็ไปทอดแหดักปลาอะไรได้แบบปานมา นี่ปลาอดแอดต้มเค็มดีย่างดี นี่เดี๋ยวจะต้มกินแทนปลากระบอก ส่วนมันชุมเราก็กินไป ปลาอดแอด พวกนี้ปลาไม่มีพิษอดแอด
Wow.
ชื่อปลาอดแอด เดี๋ยวจะไป ขูดเกล็ด เดี๋ยวจะต้มหน่อไม้เปรี้ยว ก็ยังอยู่นะปลาต้มเค็มเมื่อคืนที่ลงทำคลิปไปแต่เรากินต่างข้าวเลยกินเล่นเลย จะหมดแล้วห้าตัว เดี๋ยวก็ทำอีก ของมันชุ่มนะช่วงชุ่มแล้วก็ทำไป อันนี้ก็ อดแอดที่ เอาไปล้างแล้วก็ที่นำเสนอ ที่บอกชื่ออดแอดข้างลายเขาก็เรียก ราคาไม่สูงปลาพวกนี้เขาตีเป็นปลาเหยื่อปลาเหยื่อปลาแมวโล ไม่กี่บาทอะ ช่วงกินเจยังถูก ก็มาต้มอีกต้มหวานต้มเค็ม นี่ปลาแมว ปลาเล็กๆละเอียดนี่แมวมีแมวสี่ตัว อันนี้ปลาแป้นไปล้างมาแล้วเดี๋ยวจะมาฮิปเค็มฮิปเค็มต้มเค็มนี่ต่างกันนะ ไม่เหมือนกันแป้นเงิน หวาน กินเล่นเน้นใส่กระเทียมเยอะ นี่ก็ ปลาทูก็มี ถูกอยากเพื่อนๆต่างจังหวัดได้กินอ่ะถูก ปลาเฉียวปลาจาระเม็ด อยากกินเล่นเพลินเลยวันเนี้ย นี่พอเดือดได้ที่แล้วก็อันนี้เปลี่ยนหม้อจะเอาหม้อนู้นไปต้มหน่อไม้เปรี้ยว เอาหม้อนู้นไปต้มหน่อไม้เปรี้ยวนี่หม้อเล็ก ก็ จะเบรกไว้ พอเปลี่ยนหม้อแล้วก็ เปลี่ยนหม้อแล้วก็จะ ทำต้มหน่อไม้เปรี้ยว ก็คือ กับข้าวถามทำไมทำเยอะแยะขนาดนี้ไม่เยอะนะฮะ อันนี้ไม่เยอะเลยเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราอุ่นเอาไปทำงานเอาไปกินได้เลย อารมณ์แบบทำทำคืนทีเดียวเราทำทีเดียวไปแบ่งกัน เอาไปแบ่งเพื่อนมั่งแบ่งน้องบ้านติดกันมั่งแล้วก็แบ่งแม่บ้านไปคนละถุงเลยแล้วเราจบข้าวเย็นเราก็อุ่นเช้ากดแป๊กอุ่น ทำงานอิสระ นี่ใส่ ใส่ลงไปแล้วหน่อไม้เปรี้ยว
Wow.
เอาอย่างนี้อันละเอียดนี้มันเคี้ยวง่ายหน่อย มันเคี้ยวง่ายหน่อย ถ้าแผ่นๆบางทีมันกินลำบากเนาะ แก่แล้วก็อย่างเงี้ย ก็พอน้ำเดือดได้ที่แล้วก็ทยอยปลาใส่เนาะจะใส่ยังไงก็ สดๆปิ้งๆเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ดิ้นอย่างเดียวเองพี่น้อง ไม่ดิ้นอย่างเดียวเอง ชอบอะไรก็ใส่ไป ปลาทู กุเลา ออดแอด ปลากระบอก ใส่เข้าไป ปลากระบอก ปลาปาน ปลาปาน นี่ก็ปานใส่หมดเลยสรุปแล้ว ไม่รู้แล้วกินปลาเล่นเป็นหม้อเลยเนี่ย สองคน พอ น้ำเริ่มเดือดแล้วก็ปรุงเนาะ อันนี้ใส่เป็นสีสัน เดี๋ยวปรุงในชามอีกที แต่กินข้าวรสกับข้าวรสจัดนะ น้านี่ชอบกินกับข้าวรสจัด ปรุงตามชอบแต่ในรสจัดต้องเผ็ดเปรี้ยวนำ